สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดเลขดังของสาวคนหนึ่งเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝันแม่นมากค่ะ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ฝัน เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกค่ะ ฝันในมื้อวันพระเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอามาโพสต์แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเฮาค่ะ ไปเบิ่งชุดตัวเลขเพิ่นค่ะพี่น้อง หามีตัวมักตัวชอบเนาะค่ะ เมื่อวันที่ 3 กันยา 63 ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่า ไม่สบายวันพระ นอนฝันมีผู้เฒ่าเอาเงินมาให้ซื้อยา เป็นจำนวน 987 ใครสนใจไปซื้อสลากกินแบ่งได้ กลับแบบสุดสวยกลับให้นะ งวดที่แล้วฝันแม่นมากได้ล่างบน วันที่ 16/9/63 นะจ๊ะ ตัวเลขเพิ่นก็กลับให้อย่างดีเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งตัวเลขของผู้โชคดีเนาะค่ะ ที่เพิ่นกลับให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันแม่น งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็คือตัวเลขผู้โชคดีผู้เพิ่นฝันแม่นเนาะค่ะ เลขความฝัน ฝันเห็นพระ ตัวเลขก็มี 987 978 687 678 สุดสวย นี่ตัวเลขความฝันเพิ่นที่เพิ่นกลับให้พ่อแม่พี่น้องเฮาแล้วเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องมักชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งได้เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ เดี๋ยวมันสิลืมพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเด้อที่เอามาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ